โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
บอกเล่นในเลยนะจ๊ะ
นี่
ชมบรรยากาศดื่มด่ำบรรยากาศเมืองจ้า ยังไม่ได้ลูกค้าเลยว่ะ
เอาลูกค้าไหมล่ะ หรือจะเอาลูกปืน
มาสวยเกือบแล้ว
ฮะ
อะไรมันเป็นไร
เอาลูกไหน
ขอโทษนะครับ
หนูอยาก
อะไรเลยท่านหญิง
ท่านอยากได้ลูกค้าหรืออยากได้ลูกปืนล่ะ
คนนะพี่ผมเหมือนได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
โอ้ท่านหญิงมานี่เลยจ้ะท่านหญิงมานี่จ้ะมาเอาเงินก่อนจ้าไม่ได้เจอหลายวันคิดถึงจัง
ทุกคนพี่มินมิน
แหม เรานี่กันเนาะ
ไหน
คนเราเนี่ยคุณทวดเคยบอกเอาไว้พอได้ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไว้ท่านเป็นไงบ้างล่ะจ้าท่านหญิงเอาน้ำมะพร้าวไปจ้าเลขอะไรจ้านี่
855เพคะ
แล้วก็ไอติมอีกจ้า ไดโวไดโวไดโว นี่จ้าท่านหญิง
ขอบคุณเพคะท่านพี่
แหมเมื่อกี้เหมือนโกรธข้าอยู่เลยเนาะ
คนนั้นแหละ
ก็น้ำมะพร้าวมันชื่นใจนี่นะ
จ้า
อะไรนะ
ท่านหญิงกระเป๋าอะไรจ้านี่
855ค่ะ
หนูกระเป๋าอะไร
นะข้าขอเช็คก่อนนะท่านหญิง
แล้วท่านพี่ทำงานอะไรเหรอคะเมื่อกี้อ่ะที่เอาสาวๆขึ้นรถนะคะ
ท่านฟังข้าท่านหญิงอาจจะเดิมนั้นแล้ว มันไม่ใช่สาวๆเขาคือเพื่อนข้านะท่าน
ใคร
เจ๊มานี่ดิเจ๊ เจ๊ ท่านมายืนยันไปซิว่าท่านไม่ได้เป็นไรอะข้า
ข้าไม่ได้เป็นอะไรกับเด็กนี่
จ้าท่านหญิงท่านหญิงท่านเลขอะไรจ้านี่ข้าคิดถึงท่านตลอดแหละ
เพคะ
พูดได้จ้านาจุ๊บจุ๊บ
ท่านพี่หายไปไหนมาเนี่ย
นี่ ข้าให้ท่าน100,000ค่า แก๊งข้าแตกนะท่านหญิงที่นี่นะ ใช่ก็ที่ข้าบอกท่านไงว่า ข้า อาจจะไม่ค่อยว่างมาเจอท่านก็ข้าหายไปทำแก๊งมาช่วงหนึ่งเดือนกว่าๆแล้ว แก๊งข้ามันเพิ่งแตกไงข้าก็งอมนิดหน่อยนะ
อ๋อ
แต่ข้าก็ยังคิดถึงท่านเหมือนเดิมก็ท่านดูดิข้าเจอท่านข้าก็ให้เงินท่าน100,000
คะ
ใช่
ท่านพี่ให้ตลอดแต่ครั้งนี้กว่าจะเจอท่านพี่โคตรนานอ่ะ
โหแหมหนูท่านหญิงท่านลืมไปเหอะนะว่ามันสักกี่วันหรือว่าอะไรอย่างนี้นะท่าน เนาะเพราะว่าเดี๋ยวตัวเลขมันอาจจะเพิ่มได้นะท่าน
ข้านับวันรออ่ะเพคะ
โอ้โห อ่ะ
หรือท่านพี่ไม่อยากเจอข้า
ตีสู้กูให้ได้ก่อนมา
แล้วทำไมข้าถึงไม่อยากเจอท่านล่ะท่านหญิง
นั่นสินะ
ใช่แล้วอย่างข้าก็
โชว์ไป ไม้สกินเหมือนกันอะ
เจอพวกท่านฮันนี่ด้วยอะไรด้วยแต่ข้าก็ไม่อยากรบกวนท่านไงข้าเห็นท่านไม่ทักมาแล้วไง
ท่านก็ทักข้าสิข้ายุ่งท่านไม่รู้หรือไงที่ข้ามีตีมีนู่นมีนี่อ่ะ
ท่านคิดว่าข้าเป็นพระเยซูเหรอซึ่งตอนนั้นข้าก็ทำอะไรไม่ได้ข้าก็ได้แต่เก็บแล้วเอ้ยทำไมวันนี้ท่านหญิงไม่ทักมานับวันแล้วนับวันเล่า
แล้วทำไมท่านพี่ไม่ทักมาล่ะคะ ทีหลังท่านพี่ก็ทักมาเองเลย
โอ้โห
หม่อมฉันน่ะไม่ค่อยว่างค่ะ
อะไรไม่ทักข้ายังโดนขนาดนี้เลยท่านหญิง ถ้าข้าทักมันจะขนาดไหน จริงไหมล่ะท่านหญิงข้าก็แหม ได้แต่ ควรคะนึงหา ข้าคือพูดไปเดี๋ยวจะหาว่าโม้คือข้านั่งโอ้โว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 ้ อุ้ย
ฮะ
พระเจ้า ของท่านหมดเลยเหรอแฟชั่นอ่ะ
ก็ต้องของข้าอยู่แล้วข้าต้องเอาของคนอื่นมาใส่ทำไม
เฮ้ย แต่กระเป๋าข้างหลังอะสวยท่านหญิง ข้าก็ดีใจอุ้ยสวยมาก แหมท่านไม่ค่อยจะโชว์เท่าไหร่เนาะท่านหญิง
ไม่โชว์เพคะ
คนอย่างข้ามันมีแค่ตัวท่านจะรักไหม
รักค่ะ
แต่รักของท่านมันอาจเป็นลอลิงใช่ไหม
เป็นลอลีไอ้ลอเรือค่ะ
แม่ข้าว่าแล้ว คุณทวดเคยบอกเอาไว้คำพูดคนเราอ่ะมันน่าเชื่อเสมอ
ทวดท่านพี่ยังอยู่อีกเหรอ
อ๋อ อาจจะเดิมนั้นแล้วเราไม่เจอกันหลายวันท่านดูใจร้ายขึ้นนะท่านหญิง
ข้าไม่ได้ใจร้ายเพคะท่านพี่ข้ายังใจดีแล้วก็หวังดีกับท่าน
ท่านเจอหมามิยูนะบ้างไหมนี่ท่าน
พี่ยูนะเขาไม่ค่อยว่านเหมือนกันเลยค่ะ
อ๋อแต่ท่านก็ เพิ่งตีเสร็จอะไรเสร็จที่เนี่ยเหรอ
เพคะ
ท่านชนะไหมนี่
แพ้ค่ะ
ฮะ
ข้าแพ้
ฮันนี่โนไม่ไปแล้วนะฮันนี่โนไม่ไปละ
ขอบคุณครับ
ใช่เหรอท่านหญิง
ใช่ค่ะ
ไม่ท่านก็สู้ๆล่ะท่านหญิง เดี๋ยวมันก็มีวันของท่าน
เออ หมอไปอยู่ประเทศไหนวะเนี่ย
ท่านหญิงมานี่เลย คือเสียงชายหนุ่มข้างๆมันรบกวนใจข้าว่ะ
ชายหนุ่มข้างๆนี่นวเนียทำไร
ท่านจะไปท่านหญิงเดี๋ยวเมืองจะดับไฟเหรอ
ใช่เพคะ
โอ้อย่างนี้ท่านก็คิดถึงเงินในกระเป๋าเอ้ยไม่ใช่ อย่างนี้ท่านก็คิดถึงข้าแย่เลยสิท่านหญิง
ใช่เพคะท่านพี่
เหี้ยลูกก็มารถไฟกูมาหน้าหลัง
พูดถึงเรารู้จักกันมากี่เดือนแล้วนี่ท่านหญิง2 เดือนแล้วมั้งนี่
ไม่กี่เดือนไม่สำคัญเพคะสำคัญแค่ว่ารู้จักกันก็พอ
คิดว่าท่านจะพูดว่ารู้ใจกันนะ
มัน
สุดท้ายข้า
มันก็
สุดท้ายข้าก็เป็นแค่คนรู้จักท่านโอเค แต่ไม่เป็นไร
ท่านพูดแบบนี้ล่ะเพคะ
มึงช่วยพี่ดิ
ท่านหา
นี่ก็สาวหมัดไม่ยั้งเลยเขาไม่ได้หาเรื่องท่าน
มา
เกลช่วยด้วย เกลเราโดนหมากัด
เอ้ามึงมาย้อนยุคอยู่แถวนี้อีกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยชีวิตข้าทำไมข้าต้องมาเจอท่านอีกวะ ท่านมาวิ่งผ่านอะไรตรงนี้ล่ะ คนเขากำลังคุยกันอยู่
ไอ้พวกมึงเชื่อมันที่เนี่ย ไม่ขุนหมื่น เจ้ายังไม่ออกมาจากอโยธยาอีกเหรอโบเชียร์ของขุนหมื่นหน่อย
ออกไว้แล้วขุนหมื่น
ข้าจะบอกเลยท่านให้นะเว้ยท่านชายข้าวันนั้นที่เราเจอกันหน้าโรงพยาบาลชีวิตข้าแม่งเป็นสุขเหลือเกินข้าคิดว่าข้าไม่ต้องมาเจอท่านแล้วชิบหายข้ายังมาเจอท่านอีก
เอ้ย
ไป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 กูอยู่มาแล้วปวดจิตแบบไป
เออไปกันให้หมดเลย กูอยู่คนเดียว
จะคิดถึงใครล่ะ
ท่านหญิง
ก็มีพี่
ท่านชายคนนั้นเขาให้ SMAED ข้าคืออะไรวะท่าน
อยู่คนเดียว SM SM คืออะไรอ่ะ
ท่านก็ดูดิเนี่ยมันเป็น SMAED แล้วก็เขียนว่าซีซั่น3อ่ะ
ฮะ มีได้วยเหรอ
ไปดูสักหนึ่งกล่องนี้ท่านอ่ะ
อ๋อ มันคือกาชา ADD ค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ กาชา DDD ท่านลองเปิดดูสิ
ท่านจะเอาไหมล่ะ
ไม่เอาเพคะท่านพี่เอาไปเปิดเลย
มันไม่ค่อยดีหรอท่านหญิง
ท่านข้ามีเยอะแล้วเพคะ ท่านเก็บไว้ใช้เลยค่ะ
ท่านหญิงข้ามีอะไรจะถามท่านตรงๆว่า
ว่าไงคะ
ถ้าสมมุติว่า ข้าไม่ได้แบบเข้ามาใช้ชีวิต ในโลกนี้แล้วท่าน
คิดถึงค่ะ
จะนึกถึงข้าไหมล่ะ
คิดถึง
ช่วงนี้ตั้งแต่คาราวานข้าแตกไปข้า รู้สึกไม่ค่อยอยากเล่นเลยว่ะท่าน
ท่านพี่ต้องลองหาสิ่งใหม่ๆดูนะเพคะ
โหมัน ท่านจะให้ข้าหาสิ่งใหม่ๆไงว่าสุดท้ายเราก็ต้องโดน นินทาเนี่ยว่าหรือโดนพูดว่าแก๊งแตกกันนะข้าว่าข้าไม่ค่อยรู้สึกโอเคกับคำนั้นว่ะ
แก๊งอะไรอะเพคะ
แต่มันผ่านไปแล้วอย่าไม่ต้องพูดถึงเราท่านหญิงแต่
ไม่แต่ท่านพี่อย่าไปสนดีอันนี้ดีกว่าอย่าไปสนใจอย่าไปแคร์คำพูดของคนอื่นเลย ท่านพี่แคร์คนที่เขารักท่านพี่ดิถ้าคำพูดสิ่งนั้นออกมามัน
ไอเกล ประเทศนี้มันปิดเนี่ยแกจะไปทำอะไรเนี่ย
ออกมาจากเฮ้ยมันออกมาจากคนที่
เขาปรึกษากันอยู่พี่สาวจ้า
ท่านพี่แบบรู้สึกดีด้วยอ่ะท่านพี่ก็ค่อยแบบว่ามาเสียใจแต่ถ้ามันออกจากปากคนที่มันไม่ได้รู้จักท่านพี่จริงๆ ท่านพี่ก็ไม่จำเป็นต้องแคร์เขาค่ะ
ข้าก็ไม่รู้ว่าท่าน
มันก็เหมือนป้าข้างบ้านนะคะ อย่าไปสนใจเลยค่ะ หมาเห่าก็ปล่อยให้มันเห่ามันหอนไปค่ะ
มันว่าเราหรือเปล่าวะ
เอานี่มันในเด็กคนนี้อีกแล้วนี่
คงไม่ใช่
ท่านหญิงท่านอย่าไปฟังเรื่องอะไรนะข้าไม่รู้จักท่านเลยท่านคือใครเหรอ
วันนี้ยายเองไม่พายายมาแล้วเหรอยายของเองอะ
ฮะมียายด้วยเหรอ
ข้าเคย ข้าเคยเจอ
ยายเขาที่กล่าวไว้สารพัดอย่างน่ะ
ข้ารู้จักกับท่านด้วยเหรอนี่
อะไรแต่เรื่องนี้ต้องถึงหู แม่เอง
ท่านฟังข้า
ขอร้องสิ ขอร้องสิ
ข้าบอกว่าอะไร
ก็ขอร้องสิ
ข้าให้เงิน10,000แล้วมันก็จบกันไปไง
ขอร้องดิ
ทำเหมือนเราไม่รู้จักกัน
ขอร้องดิแล้วแต่ไม่ถึงหูแค่นั้นละ
เกลน่ารักอ่ะ
หนูน่ารักเหรอ
ไม่ตัวสีเหลืองอ่ะ
แฟชั่น
เอาพวงส่งตีเหอะ
ตัวสีฟ้าน่ารักกว่า
เออตัวสีฟ้าโคตรน่ารักเลย
ท่านพี่หัวเราะทำไม
ไงอย่างน้อยท่านก็ยังทำให้ข้าหัวเราะได้ไง
เกลหันหน้ามาหน่อย
ช่วงนี้ชีวิตข้าไม่ค่อยมีสีสันเลยวะ
เกลทำเขาอกหัก
ใช่เหรอ
ไม่ใช่คนละเรื่องเลยพี่ เจ๊ อย่าลืมเรื่องนั้นนะจ๊ะ ที่พี่สาวที่ยืนอยู่บนหลังใครอ่ะอย่าลืมเรื่องนั้น
ค่าปิดปากคือทางออก
ก็ข้าให้ท่านไปแล้วไงวันนั้นแล้วท่านจะ
มันนั่นเป็นเรื่องของวันนั้นมันไม่ใช่เรื่องของวันนี้
มีใครจะมาวอร์โซนไหมมีเคซี่กับตุ้งสองคนตอนนี้
แต่วันนี้เราเพิ่งเจอกันข้าก็ไม่ได้ไปทำอะไรท่าน โอ้แต่แฟชั่นท่านหญิงเขาสวยเนอะพี่สาวเนอะ
จริงตัวสีฟ้าใช่ไหม
มันแพงไหมนี่พี่
ตัวสีฟ้าน่ารักอะ
มันแพงไหมครับพี่แฟชั่นของท่านหญิงอะ
ไม่แพงหรอกก็ 1M 2M อะไรเงี้ย
ใช่เกลขายแฟชั่นไอเกลคงมีแบบ20 ล้านอะ
รวยเลย
ท้ายข้าก็
คือรวยอะเป็นมหาเศรษฐีอะ
ได้แค่ หมามองเครื่องบิน ชีวิตข้าไม่มีสมบัติอะไรเลย
ท่าน พี่อย่า คิดแบบนั้นสิ ท่านพี่คิดแดงเลยอีนะ
ข้าจะเดินจากไปขอร้องอย่ามาง้อข้าอีก
คือ
เขาให้ง้อเกล เราไปยืนในเขียวดีกว่า
พวกเรเดียนอ่ะ